โอ้ย โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยโอ้ย ตายายพาพวนจ้า บางหันตาเพิ่นไปเก็บ เพิ่นไปตัดไม้เนาะอืมบนโคกพูน เพิ่นไปตัดไม้เพิ่นมากินข้าวเที่ยง <laughs> เพิ่นว่ายายยาย ตามีหยังที่มาให้ว่า ใช้ใช้หยัง ยายว่า นี่เพิ่นเอาเพิ่นเก็บได้ได้งอบหมวก หมวกอาแปะ <laughs> เพิ่นไปเก็บไม้อยู่ในป่า ตัดไม้เพิ่นไปเจอหมวก ยายยายตาเอาหมวกมาฝากเพิ่นว่า นี่เพิ่นเก็บหน่วยอันนี้มาพี่น้อง น้องเอ้ยนี่เด้อ ได้ฮอดหมวกได้ฮอดหน่วยนี่นี่นี่เบิ่ง หน่วยหยังนี่ หน่วยนี่บ่เวลาลมมันมาแล้วมันหมุนเนาะเห็นบ่ นี่ บ่ <laughs> เวลามันลมมาเนาะ ก็เอิ้นหน่วยหยังหน่วยสะแบงหรือว่าหน่วย ยายก็บ่ฮู้เนาะยายก็ลืมแล้วนะดูดูเพิ่นเก็บมาเด้อ นี่ตาเพิ่นเก็บมาให้ยาย นึกว่าแต่ได้ของดิบของดี ได้หมวกญี่ปุ่นมา <laughs> หมวกญี่ปุ่นก็บ่มีบ่มีหูบ่บ่มีแนวสวมหัวนี่มันขาดเก่าๆดอกเพิ่นเก็บมา เพิ่นเอามาให้ยายยายก็นึกว่าได้หยังมาให้ เอามาฝากยายดิเอาจะใส่ยังไงยายว่านี่ดูเพิ่นเอามาฝากนี่พี่น้อง หน่วยหยังนี่จะว่าเอ้าจะฮู้บ่ยายจำบ่ได้แล้วตั้งแต่ยายน้อยๆเวลาฝนมันตกเนาะเวลาลมแรงโอ้ยมันหมุนลงมานี่นี่หน่วยบักอันนี้แหละเขาเอิ้นหน่วยหยังหน่วย ยายก็ลืมแล้วล่ะ ไผฮู้บอกนี่เด้อนี่หน่วยหยังเนี่ยเวลาลมมานี่มันหมุน หมุนหมุนเต็มลงมาใต้ต้น บอกแน่ยายลืมชื่อมันเดี๋ยวยายจะซ่อมหมวกก่อนเด้อ นี่ วางไว้นี่ก่อนเดี๋ยวเอาอุปกรณ์ก่อน มันสิใส่จังไดนี่เนาะใส่มันก็เปิดปึ้งเปิดปึ้งตัวมันบ่มีแนวหนีบหูเนาะ <laughs> มันบ่มีแนวหนีบหูนี่นี่เห็นบ่นี่ นี่เวลาลงมามันก็ไปหันตัวมันบ่มีแนวเดี๋ยวยายสิเอาอุปกรณ์มาซ่อมเนาะ ซ่อมเอาไว้ใส่ยามนี้มันแดดเดี๋ยวไปเอาก่อน ได้มาแล้วได้มาแล้วได้มาแล้วนี่แนวซ่อม นี่แนวซ่อม <laughs> แนวซ่อม ฝากระติบข้าวเก่าเนาะ เอ้ย ฝากระติบข้าวเหนียวอันเก่ามันพังแล้วมันใช้งานบ่ได้แล้วพี่น้อง จะเอามาซ่อม ใส่หัวหมวก อย่าเอามาเอาตามตาเอามานี่มันบ่มีไอ้แนวซุบหัวนี่นะ ยายก็เลยคิดได้คิดดีเออมันมีฝากระติบเก่า กระติบข้าวเหนียวอันเก่านี่ยายจะเอามาซ่อมเอาไว้ใส่เนาะ เดี๋ยวยายจะลองใส่เบิ่งก่อนมันพอดีบ่ เออพอดีเว้ย เออ <laughs> พอดีเว้ยเดี๋ยว เอาอันนี้ละ ติบข้าวเก่านี่แหละ มัดตรงนี้มัน แต่ว่าของผู้ใด หาอยู่ในป่าเดี๋ยวหากระติบข้าว ว้ายฮ้อนก็ฮ้อนเนาะ อันฝากระติบข้าวเหนียวมันบ่ได้ใส่งานแล้วล่ะ มันขาด ยายจะเอามาซ่อมเป็นขาหมวก ขาหมวกญี่ปุ่นหมวกกระแปะ เอาจังซี่ ตัด ตัดก่อน เออเนี่ยตัดน่าจะตัดเนาะ นี่ ตัดซ่อมก่อน อืม ตัดทิ้งซะเด้อขอโทษเด้อฝากระติบข้าวยายบ่ได้ตั้งใจมาทำลายดอก มันบ่มีตัวแล้วมันมีแต่ฝายายจะเอามาใช้งานต่อเด้ออย่าว่ายายเด้อ ยายจะซ่อมเป็นขาหมวกขาหมวกญี่ปุ่น ตัดก่อน เป็นหมวกญี่ปุ่น เห็นแล้วเสียดายเนาะ นี่ตัดเอาครึ่งนึง เห็นปะ โอ้ยกรรไกรก็บ่คมเนาะ โอ้ ไกรก็บ่คมเว้ย เออนี่แม่ ตัดเอาครึ่งนึง กรรไกรใหญ่ก็บ่มีเนาะ โอ้ ตายสร้างเก็บเอามาเนาะ นี่ ได้แล้วตัดได้แล้ว ได้แล้วทะลุแล้ว นี่แหละขาหมวก อันนี้บอกเอา เอานี่ละน่าจะพอดี วางใส่สิ มันอยากว่ามีขาดีนักอ๋อเอานี่แหละเนี่ยเอาวางใส่ ลองใส่ดูก่อน พอดีวะ เออ <laughs> พอดีเว้ย พอดีเอ้ย พอดีตาสร้างเก็บให้ ลองโยนดูมันหมุนบ่ เออ เอ้ย นั่นมันหมุนดอกเด็ เอ้า นั่นมันหมุนดอกเด็ เอ้า เอ้ย มันหมุนดอกเด็ เอ้า เอ้ย <laughs> เอ้า มันหมุนดอกเด็เนี่ย มันโดนลมมันหมุนเด้เนี่ย โดนลมหมุนเลยเด้ เดี๋ยว เล่นบ่ได้ เดี๋ยวซ่อมหมวกก่อน ซ่อมหาหมวกก่อน นี่เชือก เออ ว่างไป อ่า ซ่อมก่อนเด้อบาดเนี่ย เชือกบักยาว ซ่อมก่อน แค่ไหนน้อ โอ้ แค่นี้ แค่นี้ ซ่อมหมวกญี่ปุ่นก่อนเด้อ ตาอยากเก็บมาให้เว้ย อืม ดีกว่าทิ้งตัวเนาะ หมวกโบราณ นี่ เดี๋ยวมันยาวไป พอดี อืม มัด ซ่อมหมวกโบราณ นี่ ซ่อม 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 ได้ไปเที่ยวป่านะกว่าได้หยังเก็บมาให้ยาย ยาย ยายเร็วๆ มีของดีเอามาให้คุณดูอ่ะ เออ ของดีอหย่างหมวกห้าง เย็บ ซ่อมก่อน โอ้ย ซ่อมก่อน อืม ซ่อม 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 นี่ นี่ โอ้โห เฮ็ดเป็นอยู่เด้อล่ะ ซ่อมเป็นอยู่เด้อล่ะ ให้มันอ้อม อืม อืม ซ่อมเป็นอยู่เด้ อืม นี่ โอ้ เป็นอยู่ตัวละ เห็นแต่ว่าก็ได้เนาะ ซ่อมหมวกญี่ปุ่น หมวก หมวกคนจีนสมัยโบราณเนาะ คนเฒ่าสมัยโบราณก็ใส่แบบนี้แหละ ถอดมา เฮ็ดไปทั่วแหละยาย เฮ็ดไปทั่วแล้วยาย นี่ ใกล้จะออมแล้ว ซ่อมหมวกเอ้ย กว่าจะได้เนาะ ใจเย็นๆเนาะ ใจเย็นๆจะได้หมวก สวยต้องใจเย็นๆนะจ๊ะ หัดไว้เพื่อจะได้ นี่ เอ็กเอ็กเอ็ก สอดเข้าไป ดึง ดึงอันนี้ตึงไว้ตึงไว้ เออ มาฝั่งนี้ สอดมาฝั่งนี้ นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะสำเร็จแล้ว อืม ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้แล้ว นี่เอองามอยู่ตัวละ อีกรอบนึง นี่ นี่โอ้ยเสร็จแล้วเว้ย เสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ซ่อมงอกซ่อมหมวกญี่ปุ่น หมวกหมวกโบราณ ตาเก็บมาให้ นี่ เสร็จแล้ว มัด มัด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  นี่เสร็จแล้ว ไปละ ไป อ่านเสร็จแล้ว บ่บาทนี่ <laughs> ฝากระติบเก่า มาทำขา ฝากระติบข้าวเหนียว นี่ได้แล้วได้แล้วพี่น้องใส่เบิ่งเด้อบาทนี่ พอดี นั่นเฮ้ยพอดีแล้ววันนี้ อ้าวมีทางหลุดอ้าวอ้าวไม่มีทางหลุด <laughs> เออขอท่าไว้ยายนี่เนาะ นี่ ฝากระติบข้าวเหนียวเก่านี่ ตัดเอาเครื่องมัน <laughs> โอ้ยคือว่าพี่น้องเห็นบ่ล่ะ เฮ้ยตาเก็บมาเอามาตะปีกมันเนาะมันบ่มีขา ยายยายก็เลยโอ้ยหาหยังเนาะมาเฮ็ดขาเฮ็ดบ่เป็น เอากระติบข้าวฝากระติบข้าวเหนียวเก่านี่แหละมาตัดครึ่ง นี่ซ่อมโลดได้แล้วนี่ แน่นนะ ใส่ได้สบายบาดนี้ ใส่ออกแดด ใส่ออกแดดก็สบาย นี่ เป็นจังได โอ้ยเป็นจังไดพี่น้องเป็นจังไดน้อบาดนี่เห็นบ่ กล้องนี่ก็ได้เนาะ นี่ <laughs> หมวกโบราณเนาะนี่ได้ใส่แล้วตาเอ้ยซ่อมเสร็จแล้วตา เดี๋ยวเดี๋ยวตามาถึงโอ้ยอมยายคือซ่อมเป็นแต่ว่าวะ เออซ่อมเป็นแล้วไว้เนาะ นี่อุปกรณ์เก็บอันนี้ เข็มไม่ต้องใช้ เชือกก็เหลือ อุ้ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว มีการเก็บหน่วยนี่มาให้ยายเนาะ กับหมวกห้าง หมวกห้างนี่ เพิ่นเก็บมาแต่โคกพูน มาแต่โคกพูน หมวกห้างหมวกห้างกับหน่วยอันนี้นี่ ยายลืมมันเป็นหน่วยอิหยังเนาะ ยายจำบ่ได้เลยนี่มันเป็นหน่วยอิหยังเนาะ บัดเวลาลมแห้งๆเนาะมันจะหมุนติ้วติ้วลงมาเด้นี่หน่วยหยังบอกยายแน่ยายลืม ยายลืม มาอยู่ไทยโดน ยายมาอยู่โคราชโดนเด้ ยายก็จำอะไรไม่ได้เลยเด้เออ มาจากนู่นก็มันมัน ลืม ภาษาเก่าเนาะ มาอยู่โคราชนี่กลายเป็นคนโคราชเด้ หรือมันนี่เขาเรียกว่าหน่วยอะไรยายก็จำไม่ได้หรอกเดเนี่ย บอกยายนี่เด้อใครจำได้ มาบอกยายแน่นี่ ยายจะได้นึกนึกหานี่ยายนึกบ่ออก หูแต่ว่าเวลาฝนตกมาปุ๊บโอ้ยมันหมุนลงมาติ้วติ้วเนาะ เฮ้ย เว้ย งามด้วยหมวกนี่จะเอาโชว์ยายก่อน หมวกญี่ปุ่นนี่งามบ่งามบ่นี่ <laughs> ซ่อม ซ่อม หมวกญี่ปุ่น หมวกโบราณ งามเว้ย งามเว้ยใส่แล้วก็ลี ลี ลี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  ลี ลี ลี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  ยายชอบเนาะ ยายชอบพลัง ชอบพลังนี่ อยู่กับตาไม่ได้หรอกเออ สักน้อยก็ด่ากัน สักน้อยก็โอ้ดีกันดิ ยายจะบอกเด้อ พี่น้อง <coughs> เมื่อวานเนี่ย วันวาเลนไทน์เนาะอืม ยังฮักกันคือเก่าฮักทุกคนเด้อจ้า <coughs> เสียงก็แหบจ้า เสียงแหบมหาเสน่ห์เด้เนี่ย ยังบ่หายเลยเสียงแหบเสียงแห้งเป็นแหบมหาเสน่ห์วันวาเลนไทน์มันเป็นวันอะไรก็วันแห่งความรัก ฮักทุกคนคือเก่าเด้อจ้า ตายายพามวน บ่มีดอกไม้ให้ดอก มีแต่ดอกแค่เต็ม เต็มต้นพี่น้อง แค่นี้เด้อจ้าสวัสดีจ้า หมวกงามบ่ งามเด้เนี่ย งามเนาะสวัสดีจ้า ฮักทุกคนเด้อวันที่สิบสี่ยายรักทุกคนจ้า รักทุกคนจ้า